จอ Android สเปคเทพเช่นเคยนะครับ ในรถ Mitsubishi นะครับ รุ่นนี้เป็นจอ Android 13 นิ้วนะครับ ซี พี ยู แปด core นะครับ เป็นแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ใส่ให้ครบเลยแล้วก็ใส่ในตัวของ นะครับ Boswick นะครับ เป็น sub box ของ Boswick นะฮะลำโพงนุ่มขึ้นด้วย เจ บี แอล นะครับผม ตัวนี้ใส่ สี่ ดอกพร้อมแซกนะครับ แล้วก็ปรับนะฮะในตัวของ ดี เอส พี เสียงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อยากแต่งแบบนี้นะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ห้า เก้า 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 นะครับ และอุปกรณ์แทบจะครบที่สุดเลยนะครับ เสียงดีแบบนี้ก็แวะเข้ามานะครับ
ใจโดนทำร้ายหายใจติดขัด